โรงเรียนบ้านวังโค้ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลตะเบาะ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 156 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการชัยวัฒน์ นงภา มีเขตบริการได้แก่ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 6 การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เด็กปฐมวัยอายุ 3-6 ขวบ ร่างกายแข็งแรง ได้รับการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง รับประทานอาหารกลางวันครบถ้วนตามโครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม มีการบันทึกผลน้ำหนักส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นข้อมูลพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ แสวงหาความรู้ได้เหมาะสมกับวัย ผ่านการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานทักษะอาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ผ่านการจัดกิจกรรมตามหน่วยการจัดประสบการณ์ ผ่านการฟังนิทาน กิจกรรมรักการอ่าน การสนทนาพูดคุยในชีวิตประจำวัน ผ่านกิจกรรมโฮมรูม ส่งเสริมการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ชื่นชมความสามารถของตนเองและผู้อื่น ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมตามโครงการของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองผ่านกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมหลักทั้ง 6 กิจกรรม เล่นและทำงานร่วมกับเพื่อนได้ ได้รับการอบรมผ่านกิจกรรมโฮมรูม ส่งเสริมให้เด็กเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีความรับผิดชอบ มีการดำเนินงานโครงการ 3RS ตามนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ ปลูกฝังวินัยทางการเงิน ผ่านกิจกรรมออมทรัพย์ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมครูและผู้ปกครอง เพื่อออกแบบและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา นำผลการประกันคุณภาพภายในและภายนอก มาใช้ปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สร้างบรรยากาศสถานศึกษาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC และรายงานผลทุกภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการพัฒนาบุคลากรและดำเนินงานตามแผนพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำ ID Plan แผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และจัดทำรายงานผลทุก 6 เดือนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครูและการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ได้รับการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนโดยผู้อำนวยการ และคณะกรรมการนิเทศภายในทุกภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย มีการจัดระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ที่ทันสมัย และพร้อมใช้งานทุกห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องเล่นสนามให้สามารถใช้งานได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการจิตอาสาพระราชทาน มีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการจัดห้องสำหรับทำกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีมุ้งลวดป้องกันยุงทุกห้องเรียน ได้รับการสนับสนุนจาก อบต.ตะเบาะในการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย ร่วมกับ อสม. เข้าตรวจสอบและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในโรงเรียน เด็กๆ ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ จัดให้เด็กมีการทำประกันอุบัติเหตุทุกห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อทราบพัฒนาการและพฤติกรรมของเด็ก พร้อมร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ในการติดตามเพื่อคัดกรองปัญหา และให้ความช่วยเหลือตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนทุกคน พร้อมรายงานผลการเยี่ยมบ้านทุกชั้นเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เช่น กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันเด็ก โครงการกีฬาภายในและภายนอก เป็นต้น มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 สำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี มีการประเมินก่อนและหลังการใช้หลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โดยใช้แผนการจัดประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ ดำเนินกิจกรรมตามกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการบันทึกหลังแผนการจัดประสบการณ์ และมีแฟ้มสะสมผลงานเด็ก บันทึกน้ำหนักส่วนสูง บันทึกการดื่มนม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูแต่ละช่วงชั้น ร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC วิเคราะห์ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน และจัดทำนวัตกรรมแก้ปัญหาที่พบในแต่ละช่วงชั้น จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน เสนอผู้บริหารทราบ มีการจัดค่ายวิชาการ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตร ได้แก่ ค่ายศิลปะ ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายอาเซียน มีกิจกรรม 3RS สู่การปฏิบัติ เพื่อการลดขยะของทุกระดับชั้น กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมเจตคติที่ดีในการสร้างอาชีพ ดำเนินการประเมินผลการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระลงในโปรแกรม ปพ.5 ทุกระดับชั้น พร้อมจัดทำรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เสนอผู้บริหารทราบ จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังโค้ง เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ปีงบประมาณ 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีโปรแกรมประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โปรแกรมประเมินสมรรถนะ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริม พร้อมรายงานผลทุกปีการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังโค้ง เป็นโรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานด้านการยกระดับคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีงบประมาณ 2566 ระดับ 2 ดาว และผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โดยการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องยูโซเน็ต ห้องปฏิบัติการ มุมอ่านหนังสือ สวนพอเพียงตามรอยพ่อ นักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ จังหวัดปทุมธานี มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนดี มีมาตรฐาน สืบสานแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาตามบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกที่ผ่านมา ร่วมกับประชุมครู ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา โดยจัดทำเป็นแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จากการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านวังโค้ง ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเสริมและสนับสนุนติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ทุกช่วงชั้น มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนให้กำลังใจผู้สอน และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังโค้ง เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ได้รับรางวัล IQA Awards ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับสพฐ ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีการประเมินความพึงพอใจในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย โดยผลเฉลี่ยอยู่ในระดับดีมากทั้ง 4 ด้าน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA อยู่ในระดับ A ระดับคะแนน 93.7 ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลและรายงานผล มีผลการรายงานการปฏิบัติงานทุก 6 เดือน ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีรูปแบบการนิเทศภายใน ใส่ใจพัฒนา เดินหน้าวังโค้ง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จ ประจำปี 2564 ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย ICT ให้ผู้เรียนสร้างชิ้นงานสารสนเทศด้วยตนเอง มีการใช้สื่อ DLIT มีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ด้าน มีอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้ทุกจุด มีทีวี หรือสมาร์ททีวีทุกห้องเรียนที่พร้อมใช้งาน ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ประชุมครูเพื่อร่วมกำหนดนโยบาย เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงและการเกิดอุบัติเหตุ อัคคีภัย และภัยจากสภาพแวดล้อม ความปลอดภัยของโรงเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้มแข็งระบบการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ดำเนินการป้องกันปลูกฝัง ปราบปราม ตามแผนการเผชิญเหตุและมาตรการป้องกันแก้ไขอุบัติเหตุ โดยได้รับความร่วมมือจาก อสม. คัดกรองป้องกันโรคโควิด-19 อบต.ตะเบาะ ฉีดยาพ่นป้องกันโรคโควิด-19 ฉีดพ่นหมอกควันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่ที่เสี่ยงทำให้เกิดอันตราย มีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกชั้นเรียน ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ครูเวรประจำวัน ให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลฝึกกู้ชีพ CPR มีห้องพยาบาลประจำโรงเรียน เพื่อรักษาสุขภาพเบื้องต้นให้กับนักเรียน กิจกรรมครูแด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด อบรมป้องกันอัคคีภัย โรงเรียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีรูปแบบการดำเนินงานกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้รูปแบบ WK Care ดำเนินงาน 5 ขั้นตอน จากการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมของสถานศึกษา ซึ่งเป็นการส่งต่อภายใน เนื่องจากไม่มีกรณีร้ายแรง โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา หัวหน้าระดับชั้น หัวหน้าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับหัวหน้างานแนะแนว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังโค้ง ได้รับการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ศิษย์เก่าชมรมพี่รักน้อง อบต. ตำบลตะเบาะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะเบาะ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ประชุมครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูผู้สอนดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา วิเคราะห์ตัวชี้วัด เพื่อจัดทำแผนการสอน สิ้นปีการศึกษาดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินหลักสูตร และจัดทำรายงานผลการประเมินหลักสูตร เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาในปีต่อไป มีการรายงานสารสนเทศด้านการจบการศึกษาของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมรายงานสรุปผลการประเมินสมรรถนะผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนมีโปรแกรมบันทึกผลการเรียนที่เป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ จัดทำรายงานสรุปผลการสัมฤทธิ์ทางการเรียนเมื่อสิ้นปีการศึกษา